ในธงนะครับ เกิดจากความสมัครสมานสามัคคีดัง
Good afternoon, ladies and gentlemen, our distinguished guests. Please join us welcome the
เป็นตัวแทนนะครับ
วันนี้ท่านระดับโลก
เริ่มให้มีการแข่งขันกีฬานักเรียนโซนหุบเขาขึ้นเป็น สาม
มันเป็นการเขาดาวน์หรือเปล่า
การเขาดาว สอง เดี๋ยวเรามาเขาดาวไปพร้อมกับกองเชียร์สตรีชัยภูมินะครับ
เชื่อว่าทุกท่านคงตื่นเต้นไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้
และหนึ่ง
สี่โรงเรียนเลยนะคะ
ใช่ และความร่วมไม้ร่วมมือกันของนักเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาทั่วจังหวัดชัยภูมิ
ตามมาด้วยกองเกียรติยศของนักเรียนหญิงนะคะ จากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิค่ะ
เข้มแข็งสง่างามไม่แพ้นักเรียนชายนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ขบวนชุมพลด้วยครับ
ค่ะเข้มแข็งไม่แพ้กองเกียรติยศเลยก็ว่าได้นะคะ มีความพร้อมเพรียงการแต่งกายก็สง่างามเรียบร้อยมากค่ะ
นอกจากริ้วขบวนธง8คนจากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลธงกีฬาจังหวัดจำนวน
นะครับ
ถูกต้องนะครับ สากลพัฒนาคนตามหลักเบญจวิถีสร้างนวัตกรที่ดีสู่สังคมขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิ
ค่ะขบวนที่สองที่ตามมาติดๆเลยนะคะ คือขบวนของโรงเรียน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ กับผมนายชัยวัฒน์ตั้งพงศ์
ท่านพลเรือเอกสุวิทย์ ธารารูป รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ท่านดร.ชัยวัฒน์ ตั้งพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ท่านหัวหน้าส่วนกรมการจังหวัด คณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ คณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ คณะผู้บริ
และ 2533 แชมป์ฟุตบอลควีนส์คัพครั้งที่ 22 ปัจจุบันทำงานที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยโรงพักสินค้า 15 ขอเสียงปรบมือให้กับท่านรณชัยสยมชัย
ลงเข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอลหญิงประชาชนชิงชนะเลิศแห่ง